ก็ขอกราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้เราก็กลับกันมาอีกแล้วนะครับผมเดี๋ยววันนี้นะครับผมก็จะมาสอนวิธีการเพิ่มยอดไลค์บนหน้าโพสต์ Facebook ของเราเนาะใครนะครับที่โพสต์ไปแล้วนะครับยอดไลค์ยอดใจน้อยๆนะครับก็สามารถมาดูคลิปนี้กันได้เลยนะครับก็เดี๋ยวขั้นตอนแรกให้เราไปที่หน้าเว็บไซต์ เค เอ็ม Social กันได้เลยเข้ามาหน้าตาเว็บไซต์ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ The link ผมได้ทิ้งไว้ใต้คลิปนี้แล้วหรือไม่ก็สแกน คิว อาร์ Code ในคลิปนี้กันได้เลยใครนะครับที่เคยเข้ามาใช้บริการแล้วก็สามารถมาลงชื่อเข้าใช้ด้านล่างตรงนี้กันได้เลยเนาะส่วนคนที่เข้ามาใช้บริการครั้งแรกหรือเพิ่งเห็นเว็บไซต์นี้ครั้งแรกนะครับก็สามารถกดสมัครใช้งานตามผมกันได้เลยเนาะ เข้ามาหน้าต่างสมัครใช้งานก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับก็ให้เรามากรอกข้อมูลตามนี้กันได้เลยเขาก็จะมีให้เราใส่ชื่อผู้ใช้ใส่อีเมลแล้วก็ตั้งรหัสผ่านของเพื่อนกันได้เลยนะครับแล้วก็อย่าลืมติ๊กฉันไม่โปรแกรมอัตโนมัติตรงนี้กันด้วยแล้วกดสมัครใช้งานตรงนี้กันได้เลยเนาะส่วนเพื่อนคนไหนที่ไม่อยากกรอกข้อมูลที่กล่าวมาให้มันยุ่งยากก็สามารถกดล็อกอินผ่าน Google ด้านล่างตรงนี้กันได้เลยส่วนผมว่าเคยสมัครการใช้งานไปแล้วเดี๋ยวผมก็จะขออนุญาตกดลงชื่อเข้าใช้เลยก็แล้วกันนะครับ เข้ามาหน้าตาเว็บไซต์เขาก็จะเป็นประมาณนี้เลยก็จะมีหลากหลายแพลตฟอร์มให้เลือกมากมายเลยเนาะหลักๆนะครับเขาก็จะมีทาง Facebook Instagram YouTube แล้วก็ TikTok เนาะเดี๋ยวนี้นะครับผมก็จะมาแชร์ในด้านของ Facebook ก็แล้วกันแล้วก็หมวดหมู่ตรงนี้นะครับให้เรากดเข้าไปกันได้เลยแล้วก็ลองหาหมวดหมู่ที่เพื่อนๆต้องการจะเลือกใช้กันได้เลยนะครับเขาก็จะมีหลากหลายบริการให้เลือกมากมายเลยเนาะก็เดี๋ยวนี้นะครับหลักๆเดี๋ยวผมก็จะใช้ในด้านของเพิ่มไลค์โพสต์ตรงนี้ก็แล้วกันบริการด้านล่างตรงนี้นะครับเพื่อนๆก็สามารถกดเข้าไปกันได้เลยแล้วก็ลองหาบริการที่เราต้องการจะเลือกใช้กันได้เลยนะครับเขาก็จะมีมากมายเลยเนาะบริการตรงนี้นะครับเพื่อนๆถูกใจบริการไหนเนาะก็สามารถกดเลือกบริการนั้นกันได้เลยก็เดี๋ยวนี้ผมก็จะใช้ในด้านของบริการตัวที่สามก็แล้วกันลิงก์ตรงนี้นะครับกลับไปที่หน้าโพสต์ของเรานะครับแล้วก็คัดลอกลิงก์โพสต์ที่เราอยากจะเพิ่มยอดไลค์นะครับมาวางใส่หน้าเว็บไซต์กันได้เลยเนาะจำนวนตรงนี้นะครับก็สามารถดูคนต่ำมันสูงกันได้เลยเดี๋ยวผมก็จะขอใส่ไปสักหนึ่งร้อยก็แล้วกัน เว็บไซต์ก็จะคำนวณค่าใช้จ่ายเราเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็จำนวนหนึ่งร้อยไลค์ของเรานะครับก็ตกอยู่แค่หนึ่งบาทเองเนาะเป็นอะไรที่คุ้มค่าสุดไปเลยนะครับก่อนที่เรากดสั่งซื้อทุกครั้งก็อย่าลืมขึ้นมาอ่านรายละเอียดเพิ่มเติมก่อนด้านบนตรงนี้กันได้เลยเพื่อไม่ให้มีอะไรผิดพลาดเนาะอ่ะเดี๋ยวผมก็จะกดสั่งซื้อเลยก็แล้วกันนะครับ ได้รับคำสั่งซื้อคุณแล้วนะครับผมเวลาเรากดสั่งซื้อออเดอร์เสร็จก็จะขึ้นเป็นสีเขียวประมาณนี้เลยต่อมานะครับให้เราคลิกที่นี่ได้เลยนะครับเพื่อดูสถานะการทำงานของออเดอร์ของคุณตรงนี้กันได้เลยเนาะเราก็จะเด้งมาหน้าประวัติการสั่งซื้อของคุณแล้วนะครับผมก็สามารถมาดูออเดอร์ใหม่ของคุณตรงนี้กันได้เลยตรงนี้ก็จะเป็นเลขออเดอร์ของเราแล้วก็มีลิงก์ที่เราเพิ่งแนบไปด้วยก็สามารถมาตรวจสอบกันได้เลยนะครับก็ระหว่างระบบรอดำเนินการอยู่ตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมก็จะสอนวิธีการเติมเงินให้เพื่อนนะครับไปที่เมนูเติมเงินด้านซ้ายมือตรงนี้กันได้เลยเข้ามาหน้าต่างการเติมเงินก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับทางเว็บไซต์เขาก็จะมีอยู่สี่ช่องทางในการชำระเลยเนาะก็จะมีทางพร้อมเพย์ TrueMoney Wallet อั่งเปา Wallet แล้วก็คริปโตเคอเรนซีเข้ามาใช้งานทุกครั้งนะครับเพื่อนๆก็อย่าลืมเข้ามาอ่านรายละเอียดวิธีการเติมเงินในแต่ละแพลตฟอร์มด้านล่างตรงนี้กันด้วยนะครับอ่ะก็จะเป็นประมาณนี้เลยเนาะถ้าเกิดว่ามีเพื่อนคนไหนนะครับที่มียอดใช้งานสะสมนะครับเกินห้าร้อยบาทขึ้นไปแล้วเขาก็จะสามารถปลดล็อกดูซีรีส์หนังจีนตรงนี้ได้แบบฟรีเลยเนาะ ก็สามารถกดเข้ามารับชมกันได้เลยนะครับผมทางเว็บไซต์เขาก็จะมีมากกว่า เจ็ดร้อย กว่าเรื่องเลย มีทางภาคไทยซับไทยนะครับ ถ้าเกิดว่าเพื่อนคนไหนว่างก็สามารถกดเข้ามารับชมกันได้เลยเนาะ ต่อมานะครับให้เราไปที่บริการทั้งหมดด้านซ้ายมือตรงนี้กันได้เลย บริการทั้งหมดตรงนี้คืออะไรตามชื่อเลยนะครับ เว็บไซต์เขาก็จะรวบรวมบริการต่างๆไว้ในหน้านี้หน้าเดียวแล้วนะครับผมก็สามารถมาหาดูกันได้เลยเนาะส่วนบริการต่างๆของเว็บไซต์นะครับเขาก็จะมีคำอธิบายด้านหลังให้เรากดเข้ามาอ่านกันด้วย เพื่อนๆก็อย่าลืมกดเข้ามาอ่านกันกดสั่งซื้อกันได้เลยเนาะอ่ะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ ถ้าเกิดว่ามีเพื่อนคนไหนนะครับที่มียอดใช้งานนะครับอ่าไม่ใช่ยอดใช้งานเนาะถ้าเกิดว่าติดปัญหาต่างๆนะครับอยากจะติดต่อแอดมินสอบถามปัญหาแอดมินนะครับก็ให้เราไปที่เมนูติดต่อแอดมินด้านซ้ายมือตรงนี้กันได้เลยเข้ามาหน้าต่างติดต่อแอดมินก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับทางเว็บไซต์เขาก็จะมีช่องทางไลน์เราติดต่อแล้วเนาะก็อย่าลืมนะครับแอดไลน์ตรงนี้ไปคุยกับแอดมินได้เลยแอดมินเขาก็พร้อมตอบกลับ support ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยเนาะหรือไม่ก็มาดูตัวช่วยเหลือด้านล่างตรงนี้ก็ได้นะครับผมเขาก็จะมีทั้งหมวดหมู่นะครับแจ้งปัญหาแล้วก็เลขออเดอร์ใครนะครับที่มีความเพิ่มเติมก็สามารถใส่ในกรอบสี่เหลี่ยมข้อความตรงนี้กันได้เลยนะครับส่วนคนที่มีรูปภาพหรือว่าหลักฐานต่างๆเนาะก็สามารถกดแท็กไฟล์ตรงนี้ขึ้นมาหลังจากนั้นให้เรากดส่งตัวด้านล่างตรงนี้กันได้เลยอ่ะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับเพื่อทำการไม่เสียเวลานะครับเดี๋ยวเราลองไปดูยอดไลค์ของเราดีกว่าว่าตอนนี้ขึ้นมาครบตามจำนวนเป็นที่เรียบร้อยแล้วหรือยังอ่ะตอนนี้ยอดไลค์ของเราก็มีแค่ห้าคนเองนะครับเดี๋ยวผมก็จะขออนุญาตกดรีเซ็ตไปครั้งหนึ่งเลยก็แล้วกัน หลังจากที่เรากดรีเซ็ตไปแล้วนะครับตอนนี้ก็ขึ้นมาเป็นหนึ่งร้อยยี่สิบห้าคนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมจากเดิมนะครับเขาก็มีอยู่แค่ห้าคนเองเนาะก็ทางเว็บไซต์นะครับเขาทำการแถมยอดให้มาเล็กน้อยด้วยนะครับเป็นอะไรที่ใจดีสุดไปเลยเนาะอ่ะก็จะเป็นประมาณนี้เลยส่วนคนที่สนใจนะครับอยากจะแนะนำเพื่อนๆให้มาใช้เว็บไซต์ดีๆแบบนี้นะครับก็สามารถกลับไปที่หน้าเว็บไซต์ของเราได้เลยเนาะหลังจากนั้นให้เราไปที่เมนูแนะนำเพื่อนด้านซ้ายมือตรงนี้กันได้เลยเข้ามาหน้าต่างแนะนำเพื่อนก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผมก็ให้เรามาคัดลอกลิงก์ตรงนี้กันได้เลยนะครับแล้วก็แชร์ลิงก์ตรงนี้ให้กับเพื่อนๆคุณหรือว่าคนที่คุณรู้จักกันได้เลยนะครับถ้าเกิดว่าเพื่อนคุณเติมต่ำระบาทขึ้นไปคุณนะครับก็จะได้อัตราคอมมิชชั่นถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ ลิงก์นะครับผมก็จะทิ้งไว้ใต้คลิปนี้แล้วหรือไม่ก็สแกน คิว อาร์ Code หน้าคลิปนี้กันได้เลยถ้าเกิดว่าคลิปนี้นะครับผมพูดผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยกันด้วยนะครับผมในคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเนาะสวัสดีครับ